ความเดิมตอนที่แล้ว โคโตเนะแนะนำให้ฮิบิกิรู้จักกับโปเกมอนเดย์แคร์ เด็กหนุ่มเดินทางมาจนถึงโคกาเนะซิตี้ สำรวจเมือง ห้างสรรพสินค้า และหอวิทยุ ฮิบิกิเข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถาม และได้รับการ์ดวิทยุมาติดตั้งในโปเกเกียร์ของตนเอง โปเกมอนฮาร์ตโกลด์ตอนที่ 11 อากาเนะ สาวสวยอย่างไม่น่าเชื่อ Global Terminal Terminal ระดับโลกที่น่าทึ่งและสมบูรณ์แบบ
ตอนหนูใช้หอมกับโปเกมอนของหนู มันเหมือนจะดีใจมาก
ถ้าเธอดูแลโปเกมอนของเธออย่างดี มันจะตอบแทนเธอด้วยความรัก ขอดูโปเกมอนของเธอหน่อยนะ น้องน่ารักจัง
ฉัน battle แพ้ และโปเกมอนของฉันก็หมดสภาพ บางทีที่โปเกมอนไม่ชอบฉันก็เพราะเรื่องนั้น ร้านจักรยานสาขาโคกาเนะ โลกนี้คือเส้นทางปั่นจักรยาน เฮ้อ ฉันเปิดสาขาที่นี่ แต่ขายจักรยานไม่ออกเลย ทำไมกันนะ เธอช่วยเอาจักรยานไปขี่และโฆษณาให้ฉันได้ไหม ก็ได้ครับลุง จริงเหรอ เยี่ยมไปเลย ขอชื่อกับเบอร์โทรเธอหน่อยนะ แล้วฉันจะให้ยืมจักรยาน สาขาใหญ่ของเราอยู่ที่ฮานาดะซิตี้ในคันโต ถ้าได้ไปก็ฝากทักทายผู้จัดการร้านให้ด้วยนะ จักรยานของเราน่ะชั้นเยี่ยม เธอเอาไปขี่ในคันโตก็ได้เหมือนกัน ก็รู้อยู่นะว่ามีร้านจักรยานใหม่ แต่หาที่ไหนก็ไม่เจอเนี่ยสิ
คนในเต็นท์นั้นจะให้คะแนนชื่อโปเกมอนของนาย แกยังเปลี่ยนชื่อโปเกมอนได้ด้วย
โปรดระวัง ลงจากจักรยานของคุณในอุโมงค์ โคกาเนะซิตี้โปเกมอนยิม ลีดเดอร์ อากาเนะ สาวสวยอย่างไม่น่าเชื่อ ร้านดอกไม้โคกาเนะ ร้านค้าเล็กๆที่ให้ความงดงามมากมาย
มันมีต้นไม้แปลกๆตรงถนนหมายเลข36 เขาบอกว่ามันจะเต้นถ้าเรารดน้ำมัน โอ้ แน่นอนว่าไม่ได้ นี่เป็นร้านดอกไม้ เราเลยมีบัวรดน้ำแล้วก็อะไรทำนองนั้น แต่ฉันไม่ให้เธอหรอกนะ มันอันตรายเกินไป บางที ถ้าเธอสามารถเอาชนะยิมลีดเดอร์ของโคกาเนะยิมได้ ก็อาจจะโอเคนะ
ยิมสินะ
บางครั้งโปเกมอนสุขภาพดีก็อาจใช้ท่าไม้ตายไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนั้น พาไปรักษาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ หรือใช้ยานะ
ครั้งหนึ่งตอนฉันกำลัง battle โปเกมอนของฉันก็ใช้ท่าอะไรไม่ได้เลย Power Point หรือ PP ของท่าไม้ตายมันหมดเกลี้ยง โย่ผู้ท้าชิงแชมป์ ยิมนี้เป็นบ้านของเทรนเนอร์ผู้ใช้โปเกมอนประเภทปกติ ฉันขอแนะนำให้เธอใช้โปเกมอนประเภทต่อสู้นะ โคกาเนะซิตี้โปเกมอนยิม
โอ้เทรนเนอร์ตัวน้อยน่ารัก ชอบจังเลย แต่ไม่ออมมือให้หรอกนะ ไหนดูซิ อุ๊ย จบแล้วเหรอ ว้าว เก่งมากเลยนะที่ชนะฉันได้ พยายามเข้านะ ทุ่มมาให้เต็มที่ ไม่งั้นฉันจัดการนายแน่ ไม่ น้องเนียส ขอโทษนะ ฉันสอนเนียสให้ใช้ท่าที่จัดการได้ทุกประเภท
เอ๊ะ ไปต่อยังไง อ๋อ ข้างบน
ฉันคิดว่าโปเกมอนน่ารักอ่ะ ดีกว่าโปเกมอนแข็งแกร่ง แต่ฉันมีโปเกมอนที่ทั้งแข็งแกร่งและน่ารักเลย โอ้ ไม่ไม่ไม่ ฉันพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะเอาชนะอากาเนะจัง แต่ก็เริ่มจะท้อแล้ว ทำไงดีอ่ะ งั้น ถ้าฉันแพ้ รอบหน้าฉันจะต้องพยายามให้หนักขึ้น นายไม่ควรลดการป้องกัน เพียงเพราะฉันดูไม่โหดนะ วายนึกว่านายจะอ่อนซะอีก เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง นายว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน
ผมฮิบิกิจากวาคาบะทาว มาท้าทายโคกาเนะยิมครับ อ้าว คนเมื่อตอนนั้นนี่
สวัสดี ฉันชื่ออากาเนะ เธอ เมื่อกี้เราเจอกันที่หอวิทยุใช่ปะ ทุกๆคนชอบโปเกมอน ฉันเองก็ชอบเหมือนกัน โปเกมอนน่ะน่ารักสุดๆไปเลย
คือจะ battle ครับ
อ้าวเหรอ งั้นขอเตือนเลย ว่าฉันเก่ง ต่อไปจะเป็นการ battle ระหว่าง gym leader อากาเนะพบกับฮิบิกิจากวาคาบะทาว เริ่ม battle ได้ ปิ๊ปปี้ ฉันเลือกเธอ
ลุยเลย แมกมาราชิ แมกมาราชิ กงล้อเพลิง
ปิ๊ปปี้ ใช้ท่าเลียนแบบ
แมกมาราชิพ่นไฟ อ้าว ไปชอบเขาซะงั้น
ปิ๊ปปี้ ตบเรียกสติ
ลองอีกทีพ่นไฟ
ปิ๊ปปี้ ใช้ท่ากระดิกนิ้ว
ตั้งสติหน่อยสิ แมกมาราชิ
ตบเรียกสติเลย
แมกมาราชิเรา battle อยู่นะ
ตบเรียกสติซ้ำอีกเลย
ไม่ฟังกันเลย
ปิ๊ปปี้ตบเรียกสติ
ขออีกทีเดียวนะแม็กมาดาชิ
ปิ๊ปปี้ใช้ท่ากระดิกนิ้ว อ้าวระเบิด แม็กมาราชีและปิ๊ปปี้หมดสภาพการต่อสู้
โอทาจิ ฉันเลือกนาย
ฝากด้วยนะ มิวแทง เอ๊ะ เอ๊ะเหลือตัวเดียวแล้วเหรอ แต่ฉันยังไม่แพ้นะ ได้ยินไหม มิวแทงใช้ท่าเหยียบแบน โอทาจิหมดสภาพการต่อสู้
ฮาเนโกะ ฉันเลือกนาย
ใช้ท่าเหยียบแบนเลย ฮาเนโกะหมดสภาพการต่อสู้
เหลือแค่โทเกปี้แล้ว
มิวแทงเหยียบแบน ทูเกปี้หมดสภาพการต่อสู้ ผู้ชนะ ยิมลีดเดอร์อากาเนะ
ฮิบิกิรีบกลับไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ ปกป้องเหล่าโปเกมอนที่อ่อนล้าและหมดสภาพจากภัยอันตราย
ก่อนอื่น รักษาโปเกมอนของคุณให้แข็งแกร่ง เรียบร้อย ทุกคนแข็งแรงและ happy ขอให้โชคดีและดูแลตัวเองด้วยนะคะ
แพ้ยิมครั้งแรกเลย น้อยอ่ะ ต้องฝึกฝนเพิ่มสินะ จำได้ว่าชั้นใต้ดินมีเทรนเนอร์ด้วยนี่ ฉันโดนเตะออกมาจากเกมคอนเนอร์ เพราะฉันเล่นเกมเหรียญใหม่แล้วชนะตลอด พวกนั้นเลยคิดว่าฉันโกง เฮ้ย ฉันว่าฉันควรเล่นอย่างตรงไปตรงมานะ โปเกมอนของฉันเพิ่งตัดขนมา ฉันจะแสดงให้เธอเห็นว่ามันเก่งขึ้นแค่ไหน ไอ โปเกมอนจะชอบเธอมากขึ้น ถ้าเธอพามันไปตัดขน สวัสดีพ่อหนุ่ม ยายขายยาสมุนไพรนะ ของพวกนี้อะดี แต่มันก็ขมนิดหน่อย โปเกมอนของเธออาจจะไม่ชอบมัน <laughs> ยังไม่ซื้อดีกว่าครับ ไว้มาใหม่นะ ห้ามเข้าไปไกลกว่านี้ ยินดีต้อนรับสู่โปเกมอนซาลอน ฉันอาจจะยังอายุน้อย และประสบการณ์น้อยกว่าในหมู่สองพี่น้องนักตัดผม ฉันจะตัดขนให้โปเกมอนของเธอ แค่300โปเกดอลลาร์เอง การ grooming จะทำให้ดูดีขึ้น โปเกมอนของเธอก็จะเป็นมิตรและสวยขึ้นด้วย ว่าไงล่ะ รบกวนด้วยครับ โอเค จะให้ตัดขนโปเกมอนตัวไหนล่ะ แม็กมาราชิครับ โอเค หวังว่าฉันจะทำได้ดีนะ เอาล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แม็กมาราชิดูมีความสุขมากขึ้นเล็กน้อย แม็กมาราชิกำลังเขี่ยขยะ ไม่เล่นสกปรก เธอคิดเรื่องประเภทของโปเกมอนตอน battle เปล่า ถ้าเธอรู้ความแตกต่างของประเภทโปเกมอน เธอจะ battle ได้เก่งขึ้น โอ้โอ้โอ้ ฉันรู้จักประเภทของโปเกมอนทั้งหมด แต่ฉันใช้ได้แค่ประเภทเดียว ฉันว่าเธอมีโปเกมอนหายากอยู่ ขอดูหน่อย โอ้ย แพ้แล้วอ่ะ ขึ้นเลย ของขึ้นเลย
สวัสดีจ้าฮิบิกิ ทำงานเหนื่อยไหม
นิดหน่อยครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่โคกาเนะซิตี้
ที่นั่นมีหอวิทยุไม่ใช่เหรอ ลูกได้ไปดูหรือยัง อ่ะ แล้วอยากให้แม่เก็บเงินไว้ให้อยู่ไหม
ไม่ต้องแล้วก็ได้ครับ
โอเค แม่จะไม่เก็บเงินให้ลูกแล้วนะฮิบิกิ แม่เอาใจช่วยลูกอยู่ สู้ๆนะ
ฮัลโหล ศาสตราจารย์โอคิโดะครับ โอ้ สวัสดี ฮิบิกิคุง สวัสดีครับ ศาสตราจารย์โอคิโดะ โปเกเด็กซ์ของเธอไปถึงไหนแล้วล่ะ ส่งข้อมูลไปแล้วครับ ไหนดูสิ เธอเจอโปเกมอน 49 ชนิด และจับไปแล้ว 18 ชนิด เก่งมาก ฉันเห็นแล้วว่าเธอเข้าใจวิธีใช้มอนสเตอร์บอลอย่างดี เอาโปเกเด็กซ์มาให้ฉันดูได้ทุกเมื่อนะ เธอกำลังเก็บโปเกเด็กซ์เหรอ งั้นมีเคล็ดลับให้นะ ตอนเธอเห็นเทรนเนอร์บนถนนกับถ้ำ เธอต้อง battle กับพวกเขาเยอะๆ ข้อมูลโปเกมอนของพวกเขาจะถูกบันทึกในโปเกเด็กซ์ และพวกเขาจะทำให้โปเกมอนของเธอเติบโตด้วย ฉันไปท้าทายการ battle ข้างล่าง มันโหดมาก เธอควรจะระวังตัวไว้นะ ฝึกไหนต่อดี โปเกมอนป่าละกัน เมตามอน โปเกมอนแปลงร่าง ประเภทปกติ สามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้ ตอนนอนหลับจะเปลี่ยนร่างเป็นหินเพื่อเลี่ยงการถูกโจมตี ฮิบิกิเข้าท้าทายโคกาเน็กซิตี้โปเกมอนยิม และได้ battle กับ gym leader อากาเนะ ซึ่งจบลงด้วยความพ่ายแพ้ นับเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรก ฮิบิกิจึงฝึกฝนเพื่อให้ตัวเองและแมกมาราชิเก่งขึ้น และตอนนี้เด็กหนุ่มก็พร้อมที่จะแก้มือแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ